ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริง แท้จริงและเป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะนำพระพุทธศาสนาขยายไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่ 102 นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ยืนอยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นี่นะครับ ด้านหลังผมนะครับ มีคนได้มาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันเป็นจำนวนเยอะมากนะครับ เพื่อขอพร ส่วนผมเองก็มาขอพรจากท่าน อยากให้ท่านได้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทย และได้ขยายไปทั้งโลก และช่วยขจัดเหล่ามารร้ายที่มาทำลายพระพุทธศาสนากันอยู่ในตอนนี้ให้หมดเสี้ยนเหี้ยนไปเลยนะครับ Ai Channel วันนี้นะครับ ขอเสนอเกี่ยวกับเรื่องความจริงเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม จะรวบรวมสถิติของกฎแห่งกรรมที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้พี่น้องได้ฉุกใจคิดว่า มันมีอยู่จริงไหม และสิ่งที่คนเหล่านี้และองค์กรต่างๆ เหล่านี้กำลังเจอกำลังเผชิญอยู่นี้ ใช่กฎแห่งกรรมหรือเปล่า และถ้าเราไปก้าวล่วงไปล่วงเกินพระที่บริสุทธิ์ พระซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และวัดซึ่งทำแต่ความดีขยายงานพระพุทธศาสนาไปทั่วโลกเนี่ย วันหนึ่งเราจะโดนกฎแห่งกรรมเล่นงานหรือเปล่า ถึงแม้เราจะทำด้วยความไม่รู้ความเข้าใจผิด การถูกหลอกมาก็แล้วแต่ แต่กฎแห่งกรรมไม่ได้ยกเว้น ผมก็อยากจะเอาเรื่องนี้นำมาเสนอเพื่อที่จะไปเตือนแต่ละคนที่กำลังคึกคะนองและประมาทก็ลองฟังกันดูนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นนะครับ วันนี้เหตุบ้านการเมืองของเราที่กำลังอิรุงตุงนังและสับสนอลหม่านฝุ่นตลบไปทั้งผืนแผ่นดินไทยเนี่ย รวมทั้งโลกนะครับ ก็มีแต่ข่าวไม่ดีนะครับ วันนี้มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า ประเทศจีนได้พบกล่องดำของสายการบินของมาเลเซียที่หายไปเมื่อปี 2 ปีที่แล้ว และรู้สาเหตุของการตกแล้วนะครับทำให้มาเลเซียเสียมากเลยนะครับ ในการที่ไม่ช่วยให้เครื่องบินลงจอดนะครับ ก็ไปศึกษากันดูนะครับ เสียมากๆนะครับ ตามข่าว 2 นะครับ ถ้าในบ้านเราตอนนี้นะครับ ข่าวที่กำลังดังและแปลกใจและ Talk of the Town เลยก็คือ เมื่อวานมีการย้ายตัวเงินตัวทองนะครับ จากทำเนียบรัฐบาล หรือจากสวนลุมผมไม่แน่ใจไปที่จังหวัดราชบุรี Talk of the Town เพราะว่าไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ตัวเงินตัวทองก็ถูกหลอกด้วยปลาดุก1ตัว แล้วก็มีการหลอกล่อกันก็กลายเป็นที่สนุกสนานวิจารณ์กันแซดในสังคมออนไลน์รวมทั้งในหน้าจอทีวีนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ เรื่องที่3เรื่องต่อไปก็คือเรือล่มนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เศร้าของคนไทยนะครับทั้งประเทศเลยเรือล่มที่จังหวัดอยุธยาพี่น้องชาวมุสลิมเสียชีวิตกันไปเกือบ30คนแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีข่าวปั้นจั่นล้มที่ทำเนียบนะครับถ้าฟังมาไม่ผิดนะครับก็สร้างความเสียหายพอสมควรเลยนะครับนอกจากนั้นข่าวตับแตกนะครับข่าวจะยุบกกต.นะครับข่าวพรรคการเมืองเริ่ม ไม่ยอมรับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับข่าวเรื่องจะยึดทรัพย์นายกยิ่งลักษณ์ด้วยการใช้ม.44 นะครับแล้วก็ข่าวความขัดแย้งในวงการต่างๆก็ค่อนข้างจะบานปลายและลุกลามนะครับนั่นคือข่าวซึ่งกำลังเกิดขึ้นในบ้านเราเมืองเราขณะนี้ข่าวการย้ายตัวเงินตัวทองนะครับดังยิ่งกว่าข่าวที่นายกไปประชุมที่ต่างประเทศนะครับก็ว่ากันไปวันนี้ผมรวบรวมสิ่งที่ผมเรียกว่าสถิติของคนที่มาทำข่าวมาเล่นงานมา เขาเรียกว่าใช้กฎหมายนะครับต่อวัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ได้5รายนะครับอยากให้พี่น้องลองดูว่านี่ใช่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมไหมนะครับ1เลยนะครับก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ เป็นเจ้าของผู้จัดการนะครับเป็นเจ้าของ หนังสือพิมพ์ทีวีหรือสื่อต่างๆในเครือผู้จัดการซึ่ง มีบทบาทในการขับเคลื่อนของกลุ่มพันธมิตรนะครับและก็มีลูกทีมมีนักข่าวตอนนี้กระจายไปอยู่ตามช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น New One Bright TV นะครับเยอะแยะมากมายนะครับคุณสนธิอยู่ดีๆก็ถูกศาลจำคุกศาลพิพากษาจำคุกจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆคุณสนธิก็มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้เครือผู้จัดการค่อนข้างจะกระเทือนพอสมควรนะครับ 2 DSI นะครับ อยู่ดีๆก็มีคนตายอยู่ดีๆก็สร้างความเคลือบแคลงให้กับสังคมด้วยสาเหตุการตายของผู้ต้องหารายนั้นซึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งมีส่วนเกี่ยวกับคดีที่ดินที่จังหวัดพังงา นะครับ DSI ก็ค่อนข้างจะเป็นที่น่าเคลือบแคลง สายตาทุกสายตาโฟกัสไปที่ DSI ว่าเกิดอะไรขึ้นกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กลับมาก็ต้องรอให้เรื่องนี้มีความกระจ่างนะครับ2แล้วนะครับ DSI 3ครับด้วยความเคารพต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับ อยู่ดีๆท่านก็มานำเสนอการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดโดยการจะลดราคายาบ้าลงมาเพื่อให้แก้ปัญหายาเสพติดสร้างความหวั่นไหวสร้างความไม่สบายใจและรู้สึกสะทกสะท้านไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองแทบจะทุกคนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น 3 แล้วนะครับ 4 อยู่ดีๆคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมแห่งค่าย ทีนิว ก็ออกมาประกาศปิดจอของทีนิวเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เกิดอะไรขึ้นกับทีนิวซึ่งเสนอข่าวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายค่อนข้างจะแรงใช้คำเรียกหาแต่ละคำก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ อยู่ดีๆก็ปิดตัวและจะต้องไปร่วมงานกับทาง Bright TV ซึ่งมี ลูกทีมหรือว่านักข่าวจากเครือผู้จัดการจัดอยู่ที่นั่น ตอนนี้คุณยุคนก็ไปจัดในบางเวลาของ Bright TV แล้วเมื่อวานก็ยังออกข่าวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายอยู่ อยู่ดีๆทีนิวก็มีอันเป็นไปนะครับ 4 แล้วนะครับ 5 นะครับ เครือเนชั่นครับที่มีคุณกนกรัฐวงศ์สกุลที่มีคุณธีระ อยู่ดีๆนะครับ คุณสุทธิชัยหยุ่น ก็ได้ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของเครือเนชั่น เพราะเครือเนชั่นกำลังถูกเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนใหม่ เห็นไหมครับ เครือเนชั่น ทีนิวผู้จัดการ DSI และท่านรัฐมนตรี ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องกลับไปแก้ปัญหา กลับไปแก้ข่าว กลับไปเพื่อที่จะ กวาดบ้านของตัวเอง ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นกฎแห่งกรรมหรือเปล่า หรือจะเป็นเหตุบังเอิญ แต่ผมขอเตือนมายังพี่น้องทุกคนที่ไม่รู้ความจริง ถูกหลอกจากข้อมูลที่บิดเบือนจนเสพติดขนาดหนัก มาหลงด่าหลงวิจารณ์ ต่อพระแท้ต่อพระซึ่งบริสุทธิ์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย และวัดพระธรรมกายว่า ถ้าท่านรู้ไม่จริงอย่าวิจารณ์ดีกว่าไหมครับ เพราะการวิจารณ์ด้วยความไม่รู้กฎแห่งกรรมก็ไม่ได้ละเว้นเรานะครับ ยังมีอีกหลายคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไป วันนี้ผมก็มากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ช่วยปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกนานแสนนาน และให้ท่านช่วยกำจัดพวกมารร้ายของพุทธศาสนาให้หมดไปสักที Ai Channel ประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ